ไม่มี limit ไม่ผิดใช่ไหม ว่าเรามัน
อุปสรรคใหญ่แค่ไหน ต้องหลีกทางให้คนใจเกินร้อย
น้ำมันหล่อลื่น Dynamic Common Rail Synthetic พลังช่วยปกป้องเพื่อรถยนต์นั่งดีเซลทุกประเภท ให้พลังแรง ช่วยยืดอายุการเปลี่ยนถ่าย ช่วยประหยัดเชื้อเพลิง ต้อง Dynamic Common Rail Synthetic จาก PTG Lubricant
สวัสดีครับแฟนๆ Auto The Sim Station ทุกท่านนะครับ ผมสุภโชคพรมแดงอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในงานสะพานข้ามแม่น้ำแควอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเจ้า Isuzu D-Max นะครับ 1.9 DDI Blue Power Cab 4 Hi-lander Grade Z นั่นเองนะครับ เป็น Isuzu D-Max นะครับ Minorchange นะครับครั้งที่2นะครับของรถกระบะ Isuzu นะครับเครื่องยนต์เดิมนะครับ 1,900 cc นะครับ DDI Blue Power นะครับ RZCETC นะครับ Generation ที่ 2 นะครับ 150 แรงม้านะครับ 350 นิวตันเมตรนะครับ ระบบส่งกำลังนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 6 สปีดนะครับ ถอยหลังแบบ Reverse Ring ด้วยนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกภายในจะเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมกันได้เลยนะครับ
สนับสนุนโดย เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า เหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมี ต้องฟิล์มซุปเปอร์ไฮคูล บียอนด์เซรามิก
ครับเรามาชมภายนอกนะครับกับเจ้า Isuzu D-Max นะครับ Minorchange นะครับ 2023 นะครับ เป็น Minorchange ครั้งที่ 2 ของ Isuzu D-Max นะครับ ตัวที่รับชมอยู่ตรงนี้นะครับเป็น Hi-lander นะครับ 1.9 DDI นะครับ Cab 4 Hi-lander นะครับ เกรด Z นั่นเองนะครับ เคยรีวิวกันไปแล้วนะครับในกาญจนบุรีมอเตอร์โชว์นะครับ คลิปสามารถย้อนชมได้นะครับ กระจังหน้านะครับเป็นแบบ สีเทานะครับ โลโก้ Isuzu อยู่ทางด้านนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นรังผึ้งนะครับ ไฟหน้านะครับ จะเป็นแบบใหม่นะครับ เป็น LED เหมือนเดิมนะครับ แต่ไฟเลี้ยวนะครับไปอยู่กับ ตรง Daylight นะครับ ไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับ ไฟตัดหมอกนะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดิมนะครับ Isuzu นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ติดกับไฟตัดหมอกนะครับ แต่ตอนนี้ไปอยู่ในโคมเดียวกันแล้วนะครับล้อนะครับเป็นรูปแบบใหม่นะครับของ ตัว Hi-lander นะครับใช้นะครับล้อรูปแบบนะครับเป็น Turbine Spiral นะครับ แต่รุ่น Z นี้นะครับจะไม่มีนะครับการปัดเงานะครับเป็นยังเป็นแบบสีเงินแบบด้านๆอยู่นะครับ ใช้ยางนะครับ Bridgestone Dueler นะครับ ขนาดของยางนะครับ 265 60 ขอบ 18 นะครับ สีที่เอามาได้รับชมนี้นะครับเป็นสีขาวนะครับ ครับสำหรับด้านท้ายของเจ้า Isuzu D-Max Minorchange ครั้งที่ 2 นะครับ เกรด Z Hi-lander Cab 4 นะครับ เครื่อง 1.9 นะครับ DDI นะครับ Generation ที่ 2 นะครับ มีกล้องมองหลังมาให้นะครับ โลโก้แบบใหม่นะครับ จะไม่มี DDI นะครับ ทางด้านนี้แล้วนะครับ กันชนนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับกันชนหลังนะครับ แต่ไม่มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ ครับเราจะพามาชมภายในนะครับของเจ้า Isuzu D-Max นะครับ Minorchange นะครับครั้งที่ 2 นะครับ Hi-lander นะครับ 1.9 DDI Cab 4Z นะครับ ภายในนะครับจะไม่แตกต่างไปจากเดิมนะครับ แต่มีเพิ่มเติมนะครับมิอุระนะครับ เป็นของมิอุระนะครับสไตล์นะครับดีไซน์นั่นเองนะครับแผงประตูนะครับ ตรงนี้นะครับที่เท้าแขนจะเป็น soft touch นะครับ มีที่ใส่ขวดน้ำนะครับ500 cc นะครับ แล้วก็มีช่องใส่เอกสารมาให้ด้วยนะครับ นี่คือกุญแจของ Isuzu นะครับ แบบใหม่นะครับ ครับเราจะพามาชมภายในของเจ้านะครับ Isuzu D-Max นะครับ Cab 4 นะครับ 1.9 DDI Blue Power นะครับ เกรด Z นะครับ ที่เป็น 4 ประตูนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาชมเรือนไมล์กันก่อนเลยนะครับ เรือนไมล์นะครับจะไม่กวาดนะครับ ก็มีนะครับ ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นนะครับ วัดรอบตรงกลางจะเป็นจอ TFT นะครับ ตรงด้านขวานะครับก็จะเป็นเกจความร้อนนะครับหม้อน้ำนะครับ น้ำหล่อเย็นนะครับ ตรงด้านล่างนะครับ ขวาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น น้ำมันนะครับ จอนะครับเป็นจอนะครับขนาด ประมาณ 9 นิ้วนะครับ มีบอก สภาพ ตัวรถด้วยนะครับ มีช่องเสียบ USB นะครับ แต่ยังเป็นปุ่มกดนะครับ ปุ่มกดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหมุนนะครับ เป็นแบบหมุนนะครับแอร์เหมือนเดิมนะครับ ครับเป็นแบบธรรมดานะครับมือบิดธรรมดานะครับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไว้สลับ แจ้งเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับคนนั่งนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะหนัง PVC นะครับ นุ่มหนานุ่มนะครับ แผงประตูก็จะเป็นแบบเพชรนะครับ ธรรมดานะครับ ตรงนี้ยังเป็น กึ่งนุ่มนะกึ่งนุ่มนะครับเป็นกึ่งนุ่มนะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ6 สปีดนะครับมี reverse ring นะครับมาให้ด้วยนะครับ การเข้าเกียร์ก็ง่ายนะครับ ครับ ถอยหลังนะครับอย่างที่บอกไว้เป็น reverse ring นะครับ ครับมีเซ็นเซอร์นะครับใน การเข้าเกียร์อีกด้วยนะครับสังเกตการ change เกียร์ไปที่ถอยหลังนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ก็จะมีนะครับกล้องมองหลังมาให้นะครับ ครับ โอเคนะครับ เบรกมือนะครับก็เป็นแบบปุ่มกดแล้วก็คันโยกนะครับเหมือนเดิมนะครับ มีที่วางแก้วน้ำนะครับ2จุดนะครับ ครับ การตกแต่งก็จะเป็นสีดำเงานะครับมีระบบ ลง ทางลาดชันนะครับ มาให้ด้วยนะครับอันนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับมีช่องเก็บของนะครับ เล็กน้อยนะครับ ครับแล้วก็นี่คือภายในของนะครับด้านคนขับของเจ้า Isuzu D-Max นะครับ Cab 4 Hi-lander นะครับ 1.9 DDI นะครับเกรด Z นะครับ ครับในขณะที่พนักงานขายนะครับก็ สตาร์ทรถอยู่นะครับวอร์มเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูไฟด้านนอกกันนะครับ กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับทางด้านบนนะครับตรงนี้เป็นสีดำด้านนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเอาไว้นะครับ รุ่นนี้นะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ ส่วนไฟทางด้านหลังนะครับก็ยังเป็นไฟไส้เหมือนเดิมนะครับแต่ปรับปรุงใหม่นะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นเทลไลท์นะครับทั้ง3ดวงนะครับเป็น3ดวงนะครับ ไฟถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟทับทิมธรรมดานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ลืมบอกไปในนะครับ ภายในของเจ้า Isuzu D-Max นะครับ ก็คือ ที่เก็บของนะครับ ไว้สำหรับใส่พระนะครับ ใส่ของ อะไรก็ได้นะครับ ใส่เครื่องประดับอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มีช่อง นะครับ เก็บของนะครับ ไม่คูบ็อกซ์นะครับ ครับ ด้านล่างก็มีนะครับ ช่องเก็บของเหมือนกันนะครับ สามารถใส่ book service ได้นะครับ มี เปิดปิดการทำงานแอร์คอมเพรสเซอร์มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมฝากระโปรงนะครับ เครื่องยนต์ของเจ้า Isuzu D-Max นะครับ มาเปิดฝากระโปรงดูนะครับ เครื่องยนต์นะครับของเจ้า Isuzu D-Max นะครับ ที่เป็น Hi-lander นะครับ และ ตัวเตี้ยนะครับ ใช้รหัสนะครับ RZ4ETC นะครับ 1.9 DDI Blue Power นะครับ Generation ที่ 2 นะครับ 150 แรงม้านะครับ 350 นิวตันเมตรนะครับ ครับเทอร์โบแปรผัน VGS Turbo นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ไม่เน้น แรงนะครับ ก็แรงพอใช้ได้นะครับ เน้นชีวิตประจำวันนะครับ ปิดฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรง1 2 3แน่นครับแน่นแน่นนะครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับของเจ้า Isuzu D-Max นะครับ Minor Change ครั้งที่ 2 นะครับ ตัว Hi-lander นะครับ 1.9 DDI Blue Power Cab 4Z นะครับ ก็ได้รับชมนะครับ รายละเอียดนะครับ ละเอียด มากนะครับ จากเดิมนะครับ จากคลิปเดิมนั่นเองนะครับ ชื่นชอบประการใดนะครับ กด Subscribe นะครับ และติดตามช่อง Auto The Sims Station ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ